10メートルジャンプ、ライトアップいきます。ジャンプ。
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ plugin นะครับที่ผมใช้ในการทำสีนะครับหรือว่า grading สีนะครับ ง่ายมากๆครับ เพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะครับ plugin นี้ชื่อว่า Dehancer นะครับ มีหมดทุกโปรแกรมครับ ทั้ง Premiere Pro After Effects นะครับ DaVinci Resolve นะครับ Final Cut Pro รวมไปถึงสามารถแต่งรูปทำรูปได้นะครับ ในมือถือ iPad iPhone อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ มีโทนสี มีฟังก์ชัน มีลูกเล่นอะไรให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมมีส่วนลดให้นะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ รีบไปโหลดกันเลยนะครับ พิมพ์โค้ดคำว่าเกม ITSARA นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ โค้ดนี้มีส่วนลด 10%นะครับ รีบโหลดกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะหมดเขตแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละขั้นตอนแบบง่ายๆ ช้าๆ ให้ฟังครับ
มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับผมนะครับโปรแกรม Dehancer นั้นนะครับ ผมใช้กับทาง Adobe Premiere Pro นะครับ Adobe After Effects นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตการใช้ให้ดูนะครับใน Premiere Pro นะครับ Footage นะครับ อันนี้ผมใช้กล้อง Lumix S5 Mark II นะครับ ถ่ายมาเป็นแบบ Vlog นะครับ เข้ามาที่ Effect แล้วก็คราวนี้เลือกมาที่ Plugin นะครับ ที่ชื่อว่า Film Emulation นะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีคำว่า Dehancer นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เรามาดูที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับเขาจะมีให้เลือกเพียบเลยครับ ก็จะมี Input มีฟิล์มมีอะไรตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับ ทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย มาอันดับแรกนะครับ Input นะครับ ตอนนี้มันเป็น Rec 709 นะครับ Footage ของผมเนี่ยเป็น Vlog นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเลือก Log ของกล้องก่อนนะครับ นั่นก็คือ Choice and Camera นะครับ เลือกอันนี้มี Apple Log Alexa Blackmagic Canon DJI มี Log มี Panasonic นะครับมี Red Komodo ด้วยนะครับ Sigma นะครับ Sony นะครับมีหมดเลยครับ S-Log 2 S-Log 3 ทั้งหมดของกล้องก็จะมีประมาณนี้ของผมเป็น Lumix S5 Mark II เป็น Vlog นะครับ ผมก็มาเลือกที่ Lumix S5 Mark II นะครับ คืนค่ามาก่อนนะครับ เราก็สามารถที่จะมาปรับตรงนี้ได้นะครับ เป็นพวก exposure เป็น temp เป็นอะไรนะครับ ก็ต่างๆนานา แล้วก็คราวนี้เราก็คืนค่าไปก่อน คราวนี้ default ของเขานะครับ ที่ฟิล์มเขาจะเริ่มที่ Kodak Vision 3 นะครับ 250D นะครับเราก็มาเลือกได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอปิดทุกอย่างก่อนดีกว่านะครับ ว่าหน้าตามจะเป็นยังไง ตอนนี้ของผมเริ่มต้นที่ Vlog นะครับผมก็มาเริ่มที่อันนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มแสงนิดนึงนะครับ ส่วน temp นะครับก็โอเค เดี๋ยวค่อยปรับนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมตอนนี้มันแสงเย็นนะครับ ผมก็ค่อยๆ กินแสงเย็นไปนิดนึงอ่ะเอาเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาที่ฟิล์ม คราวนี้มีให้เลือกเพียบครับอ่ะไล่มาเลยนะครับ ดูครับโอ้มันเยอะมากมายนะครับ เพียบไปหมดครับซีนงซีเนฟูจิคลิกให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่าโทนเขามีประมาณไหนบ้างนะครับ เยอะเยอะมากครับ เราอยากได้โทนไหนเลือกได้เลยครับ ขาวดำก็มีนะครับ Kodak Super 100อะไรก็ว่าไปนะครับ Ultra Max 400 Visual 3 200T นะครับKonica Lomochrome นะครับผมเลือกเป็นตัวนี้มันแสงเย็นผมต้องเลือก Kodak Gold แล้วกันนะครับเขาก็จะมีค่าให้ปรับ-2ไปจนถึง2นะครับ ก็ลองปรับเลือกเอาตามใจชอบได้เลยนะครับ Film Develop นะครับ กดเปิดไปก่อนนะครับ เป็น contrast boost ดูนะครับปรับ contrast ได้นะครับ แกมมาอะไรประมาณนี้นะครับประมาณที่ color เขาอยู่ที่100color boost ไปอีกboost เร่งแสงไปอีก โอเคสักนิดนึงทำให้ดูนะครับ มาอีกอันนึงก็เป็นฟิล์มเหมือนกันนะครับ ดูสังเกตที่แสงด้านหลังนะครับดวงอาทิตย์นะครับ ก็จะมีความเริ่มฟุ้งขึ้นมานิดๆนะครับแล้วก็ปรับเป็นที่ color density นะครับ white point นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น expand นะครับ อยากให้มัน contrast อีกแล้วก็ เพิ่ม black เข้าไป นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ละ print นะครับ ค่าของเขาจะเริ่มที่ linear นะครับ เหมือนกันครับนี่เปิดปิดตรงนี้นะครับ ก็ลองมาไล่ดูนะครับ film Log เป็นไงฟูจิฟิล์ม3513 เป็นไงนี่เป็นไง ก็เริ่มเข้าท่าแล้วโกดัก2383 print film เป็นไงนี่โกดัก Endura Glossy Paper เป็นไงก็ลองเลือกเอานะครับ ชอบแบบไหนก็ ไป feel นั้นนะครับสมมติผมเลือกอันนี้ แล้วก็ มาปรับ แสงได้อีกนะครับนี่เขาก็มีปรับให้ target ไว้นะครับ exposure เพิ่มนิดนึงนะครับ tone contrast ไปเพิ่มหน่อย color density นะครับ อันนี้ก็เป็น saturation นะครับ เพิ่มลดได้ตามใจชอบนะครับ มาที่ color head นะครับ อันนี้กดเปิดก่อนครับแล้วอยากให้ภาพเป็นโทนไหนครับ yellow ไหม blue ไหมอันนี้แสงเย็นกินเหลืองหน่อยนะครับประมาณนี้ แล้วเราก็มาเลือกอันที่2นะครับ เป็น magenta เป็น green นะครับ ลองเลือกเอา มี cyan มี red นะครับ มี shadow มี mid tone highlight จะเหลืองจะ blue จะอะไรเลือกเอาเลยครับประมาณนี้ film grain นะครับ แล้วก็มาเพิ่ม fill film ได้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู โอเค นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราปิด จะไม่มี grain นะครับ ถ้าเราเปิดนี่ Halation นะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆตัวนี้ ดูสังเกตที่ขอบภาพนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปิดไม่เปิดนะครับ เขาก็จะไม่อมแดงๆนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะครับ ดูครับนี่ สมมุติผมเลือกอันที่แบบ แรงที่สุดเลยสมมติผมเลือกนี้ ภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลองดูครับ ดูความต่างของ ของภาพนะครับนี่ มาที่ bloom bloom นี่ก็ฮิตเหมือนกันนะครับ อันนี้ปิดอยู่นะครับ ผมเปิดปึ้งดูความต่างแทบไม่เห็นนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับเนี่ยครับดูที่แสงนะครับ ดูที่แสงนะครับอาจจะผมเห็นไหมครับ สังเกตแสงที่ใบหน้านะครับ เนี่ยช่วงนี้ เนี่ยตรงนี้นะครับ เราก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ ดู ให้เห็นนะครับเนี่ย แล้วก็มา film damage นิดนึงนะครับพอเราเปิดปุ๊บก็มาเลือกเอานี่ครับโอ้เริ่มเก่าละเริ่มวินเทจละ นะครับเนี่ยดูครับ35 mm 16 65 8แล้วก็อันนี้ก็เป็น film bleed นะครับเยอะมากๆครับอีกอันนึงที่ผมใช้ประจำนั่นก็คือ Over Screen นะครับตัวนี้ นี่ครับเราไม่ต้องไปหาโหลดเลย เขามีให้นะครับตั้งแต่ Super 8 มิลนะครับ Standard นะครับ Super 16 Ultra 16 นะครับ Super 35 Wide Screen นะครับแล้วก็มาเพิ่ม Vignette หน่อยอันนี้ปิดอยู่อันนี้ผมเปิดนะครับดูขอบดูที่ขอบนะครับ เปิดนี่ครับโอ้มัน สะดวกเหลือเกินครับดูครับแล้วก็เพิ่ม Vignette ได้นะครับคราวนี้ Output นะครับแล้วก็ มันอยู่ที่100นะครับถ้าเราลูดลงมาที่0มันก็คือ Footage ดิบของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองปิดตาให้ดูนี่เลย อันนี้0เนี่ยคือ Footage ดิบ อันนี้100นี่คือที่เราทำทั้งหมดเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็เลือกได้นะครับปรับ มาที่ LUT Generator นะครับเราสามารถที่จะเลือก Export LUT ได้นะครับมุดเราก็เลือกไปที่ Export LUT นะครับมันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับกดโค้ดไป เราก็ไปเลือกที่อยู่นะครับนี่เขาก็จะขึ้นชื่อเลยว่า เราใช้ film อะไรนะครับ Kodak Gold นะครับเป็น Vlog นะครับนะ เราก็พิมพ์แล้วเราก็เลือกที่อยู่นะครับง่ายๆครับแค่นี้ จบเลยครับมาดูว่าความต่างเป็นยังไงนะครับผมปิดตาให้ดูนี่ครับโอ้โหเป็นไง ดูครับ ความต่างแบบเห็นได้ชัดนะครับ
และนี่ก็คือ Plugin DEHANCER นะครับ ใช้งานง่ายมากๆนะครับ คือแบบโทนเยอะสุดๆ เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหา plugin ในการทำสีหรือว่า grading สีนะครับ มีให้หมดทุกโปรแกรมทุกซอฟต์แวร์นะครับ และที่สำคัญนะครับ ตอนซื้ออย่าลืมใส่โค้ดนะครับ โค้ดว่า GAME ITSARA นะครับ จะได้ส่วนลด 10% นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ